คณะกรรมการกบงมี มตินะครับ ก็เป็นเรื่องเดิมนะครับ ก็คือการยกเลิกการชดเชยส่วนลดราคาก๊าซธรรมชาติสำหรับการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าขนอมนะครับ อันนี้ผมอธิบายนิดนึง ก็คือเป็นมติที่เคยมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เมื่อคราวที่ ประเทศไทยมีความจำเป็นต้องนำเข้า แอล พี จี เพิ่มมากขึ้น แล้วก็การ นำเข้า แอล พี จี ยังอยู่ในระดับสูงนะครับ แนวทางหนึ่งในการที่จะช่วย ลดผลกระทบเรื่องการนำเข้า แอล พี จี ในปริมาณมากและราคาสูงนั้นก็คือการเพิ่มกำลังการผลิต แอล พี จี จากโรงไฟฟ้าจากโรงแยกแก๊สขนอมนะครับ ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับ โรงแยกแก๊สขนอมกับโรงไฟฟ้าขนอมเนี่ยถูกออกแบบมาให้ เดินเครื่องคู่กันนะครับ และโรงไฟฟ้าขนอมเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าเก่านะครับ ในหลายกรณีไม่ถูกสั่งเรียกเดินนะครับ เพราะฉะนั้น กลไกหนึ่งซึ่งทางกบงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีมติก็คือ ให้มีการนำเงินกองทุนน้ำมันเนี่ยชดเชยนะครับ ราคาก๊าซธรรมชาติที่เข้าโรงไฟฟ้าที่เข้าโรงแยกแก๊สขนอม และโรงไฟฟ้าขนอมบางส่วน นะครับ เพื่อให้ โรงไฟฟ้าขนอมนั้น อยู่ในระดับที่สามารถที่จะถูกสั่งเดินเครื่องได้ เมื่อโรงไฟฟ้าขนอมสั่งเดินเครื่องได้ ก็จะทำให้โรงแยกแก๊สขนอมสั่งเดินเครื่องได้เช่นกัน ก็จะทำให้มีปริมาณ แอล พี จี ออกมาจากโรงแยกแก๊สขนอมนะครับ โดยรวมเนี่ย แอล พี จี โรงแยกแก๊สขนอม ทำสกรีนนี้นะครับ การชดเชยทั้งหมดเนี่ย ชดเชยไปทั้งสิ้นประมาณ สองพัน ขออนุญาต ให้ข้อมูลนิดนะครับ ชดเชยไปทั้งสิ้น สองพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะครับ แต่ว่าการชดเชยของกองทุนน้ำมันนั้นทำให้เกิดการ ลดการนำเข้า แอล พี จี เป็นมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท นะครับ เพราะฉะนั้นการจ่ายชดเชย ของกองทุนน้ำมันครั้งนี้ก็ทำให้ แอล พี จี ในประเทศไม่ขาดแคลน นะครับ แล้วก็สามารถที่จะช่วยประหยัดเงินจากการชดเชยการนำเข้า แอล พี จี ได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท นะครับ วันนี้ก็มีมติสำคัญสำคัญอยู่สองเรื่อง แต่ผมนิดหนึ่งเรื่องที่สองเรื่อง แอล พี จี ขนอมเหตุที่ยกเลิกก็เพราะว่าปัจจุบันโรงไฟฟ้าขนอมเนี่ย เข้าสู่บั้นปลายชีวิตของเขานะครับ ก็คือกำลังเกษียณนะครับ แล้วก็จะมีโรงไฟฟ้าขนอมแห่งใหม่ ซึ่งปัจจุบันสร้างเสร็จแล้วกำลัง commissioning เข้าระบบ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโรงไฟฟ้าขนอมแห่งใหม่ commissioning เข้าระบบ มาตรการที่ผมพูดถึงก็จะยกเลิกโดยปริยายนะครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าขนอมใหม่เนี่ยก็จะถูกสั่งเดินเครื่องโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปชดเชยอะไรนะครับ ก็วันนี้กบงก็มีเรื่องที่หารือและเป็นมติ สองเรื่องครับ